สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BewLife นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาแทงหนอนหรือแทงไหมนะฮะด้วยงบ ยี่สิบ บาทนะฮะก็นี่ซื้อมาจากร้าน ยี่สิบ นะ ต้องบอกก่อนผม ไม่เคยทำเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าผมทำได้ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันครับ ไป นี่นะครับ ตัวปัญหาของเรานี่ฮะ ผมก็ศึกษาข้อมูลมาบ้างนิดหน่อยนะฮะก็คิดว่าน่าจะทำเองได้แหละ ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอาเอ่อตะปูนี้ออกก่อนนะนี่ครับเราก็ใช้ครีม ดึงตะปูออกมาก่อน อืม โย่ โคตรยาว อันดับแรกให้เราใช้ตัวเขาเรียกตัวอะไรตัวคว้านนี่ก่อน เปิดแทงให้ทะลุเลยนะครับ เหนียว โคตรเหนียว โอ้ my god โอเค ก็แทงไปจนทะลุเลยนะ น่าจะได้ละ เหนียวมาก นี่นะครับ ให้เราใส่ไปอย่างนี้ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กาวทา เนี่ยครับแล้วก็ทาไปให้ทั่วเลย เสร็จแล้วเราก็แทงเข้าไปเลยครับ แทงไปจนคิดว่ามันทะลุแล้วนะ อุ้ยลึกไปเปล่าวะ อ่ะเสร็จแล้วก็ดึงออกครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองมาเติมลมมันดีกว่า ก็นี่นะครับ เห็นที่เติมลมขนาดแบบพกพานะฮะ ก็ซื้อมาจากร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ร้อยยี่สิบเก้าบาท นะขนาด ประมาณนี้เอง โอเค เสร็จแล้ว คิดว่าไม่น่าจะรั่วนะเดี๋ยวผมลองเอาน้ำมาหยอดแล้วกัน โอเคเลย อยู่เลยครับ งบยี่สิบบาท นี่ครับทำเองมันก็จะเลอะเทอะนิดนึงนะ ก็เหลือไว้ประมาณ เนี่ยประมาณนี้แหละ จริงๆตัดออกอีกหน่อยก็ได้นะ แต่ไม่เป็นไรผมเอาไว้อย่างนี้แหละ โอเค เป็นไงบ้าง วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะฮะ เผื่อเวลาออกที่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยเจอตะปูนะ แล้วแบบแถวนั้นไม่มีร้านอะไรเงี้ย เออ ก็ทำเองได้นะ เพราะว่าผมไม่เคยทำเหมือนกัน ก็ยังทำได้เลย ตัวนี้ก็ร้อยยี่สิบเก้านะ ชุดนี้ก็ยี่สิบ ก็ประมาณร้อยห้าสิบ มีติดรถไว้นะฮะ จะดีมากเลย โอเคครับผมก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ